เอาใหม่สวัสดีไหมสวัสดีค่ะมาพบกับช่อง OM Gamer
UM Gamer
วันนี้นะคะเราก็
จะมาเล่นเกม Stickman กันนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยนะ
แนะนำไม่เอาด่านนี้ด่านนี้มีไฟมีทั้ง
ขยับหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวให้ผู้ช่วย
ต่อย
ขยับหน่อยได้ไหม
ภาค เดี๋ยวให้ผู้ช่วยภาคนะ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ
โอ้แสบตา
ไป จ้า
คุณดาบเขาก็กระโจนไปหนี กระโจนไป
บ๊ายบาย
โจนกำลังจะตายแล้วค่ะ
เราก็ตายแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
ดูสิโหด่านนี้แตกมากๆเอาโหด้วย
ด่านนี้ เคยเล่นแล้ว คือ ปั๊บคุณผู้ชายเขาก็ตาย แต่ตอนนี้ก็เริ่มใหม่
หนึ่งหนึ่งแล้วกันแล้วนะทุกคน
ตอนนี้
แล้วเสียเลยเสียเสีย
คุณผู้หญิงเขา
อู้เสียอู้เสียอู้เสีย
ก็กระโจนไปจะตาย
เหยียดแค่
อู้เสีย
แล้วเขาก็กำลังจะตาย
อู้เสีย
สู้กัน
เพราะตรงเนี้ยมันเป็นสีแดงเพียงต้องหนี
ถ้าฝั่งไหนเป็นสีแดงนะก็แปลว่ามันมีรถไฟ แต่ส่วนใหญ่จะด้านบนมันจะมีสีแดงมากกว่า
ดูนะดูนะมาแล้ว
บายบาย
ยังไว้
ไม่ห้ามลงห้ามลงเดี๋ยวมันจะมา
โอ้ยฉันจะตกแล้ว
ตกแล้ว
เห็นได้อีเขียงโมชิโมชิโมชิ
น่าโอ๊ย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  น่ากลัวมากเลยอ่ะโอ๊ยผิวคอเด่นตายเด่นตาย
ไม่เราต้องหนีเราเดี๋ยว
ต้องใช้ค้อนทุบแกจนตาย
น่าสงสาร
ตอนนี้นะคะ คนใส่มงกุฎอะไรไม่รู้ก็ฉีกขาได้ด้วยนะคะ
โอ้
โอ้โห
ว่า
โอ้ยเรา
ฉีกขาลอยฟ้า
เพิ่งรู้ว่าลาวามัน
พี่ฉีกขาพี่ริวหน่อย
ได้
พี่ริวฉีกขาพิมดูหน่อย
เพิ่งรู้ว่าลาวามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม
มันได้
ฉีกขาหน่อย
มันมีบางด่าน
ก็มันเป็นเกม
ฉีกกายดูหน่อยขา เย้อย่าพึ่ง
ไม่ได้ครูอ่ะเล่นกันอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ใช่ผู้จะให้ยิวฉีกขาให้ด
แล้วพี่เอ็มก็จะชนะใช่ไหม
ู
เปิดเวลา เฮ้ยยังได้นี่วะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่ามาแย่งเอ้ยอย่ามาแกล้งเฮ้ยฉัน ตายแล้วโอ้โหแล้ว
ฉีก
แก
ต้อง
ขาดูหน่อยด
เล่นให้มันเก่งๆหน่อยได้ไหมี
เฮ้ยพี่อุ๋งอ่ะก็แกเอาค้อนทำไมอ่ะ
เห็นไร น้ำจะมาจมน้ำจะมาจมนะ
น้ำมันจะจมแล้วเราหนีกันดีกว่า
เราจะจมน้ำไม่ใช่น้ำมันจะมาจมเรา
ไม่นะมันจะมาจมเราจริงๆ
เห็นไหม
จริงเหรอคือมันขึ้นเหรอ
ขึ้น
ใช่น้ำมันขึ้น
โอ้โทรศัพท์ไปได้นะแก
พวกแก ขยับไปดิ
เนี่ยมันไม่ได้โยนเลย
มันต้องอยู่ขานะเอมห้ามเอาหมอนข้างมาวางไว้อย่างนี้ดิมันถือ
ไม่ได้เอาหมอนข้างมาวาง
อย่าไม่ได้มันถือว่าไม่ได้
ครั้งที่แล้วฉันเป็นบูมแมลงมัน เลยทำให้มันตกยากแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่อีกแล้วแกได้ตายแน่ เอ้าทำไมมันไกลจังอะ
ไอ้เชี่ย
ฉันขยับไม่ได้อะ โอเคหอน เร็ววิ่งไป เย้
ตอนนี้ต่อสู้กันอย่างเมามันเมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฟาดหัวอุเชียนไปหนึ่งทีแล้วก็กระโดดหลบหนีแล้วก็ฟันดาบแล้วก็เลือดลดลง แล้วอุเชียนก็ ตาย แล้ว อุเชียนก็แหกปาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และอย่าลืม กดติดตามด้วยเพื่อ
I curse the name, the one behind it all.